แล้วนักแสดงยุคนั้นทำไมถึงมาเป็นผู้กำกับได้รู้ป่ะเพราะฉันต้องกำกับกันเองด้วย
<laughs>
มันถ่ายไม่ทัน สมมตินะเนี่ยซีนเนี้ยใช่ไหมอ่ะผู้กำกับอยู่นี่เนาะผู้กำกับมีคนเดียว
เออ ๆ
ซีนอีกซีนนึงต้องถ่ายละเอากล้องไปตัวหนึ่งไปถ่ายข้างนอก
ถ่ายกันเองเหรอ?
กำกับกันเอง
ถามจริง
เรื่องจริง
เพราะว่าถ่ายไม่ทัน
โอ้
เงี้ยเหรอ?
ถ่ายไม่ทัน โอ้
เฮ้ย ย้ายโลกันเองเลย เอากล้องไปเอง
กำกับกันเอง แต่ว่าจัดไฟไม่เป็นนะอ่ะพี่ให้ตากล้องจัดไฟให้
อาๆๆ แต่คิดซีนกันเองแล้ว
แล้วช่วยกันคิด เออ ฉันยังเคย
เฮ้ย
มีอยู่ซีนหนึ่งละครเรื่องนึงอย่างเงี้ยเออเป็นซีนบู๊ด้วยนะ ปกติอะสมมติกล้องมันต้องวางสองตัวอย่างงี้ใช่ป่ะเออ
<giggles> เออๆ
แล้วมันต้องตัดสลับ เออ วันนั้นเนี่ยมีกล้องตัวเดียว เป็นกล้องแบบแบบแคมแบบเออวิดีโอแคมแบบง่ายๆอะ
เออ
แล้วเวลาสมมติจะเสียบมีดชุบกันอย่างเงี้ย ปกติมันต้องเสียบปุ๊บเข้าหน้าหรือเห็นภาพกว้างเลยใช่ป่ะ อันนี้ต้องเสียบปุ๊บรอตากล้องแม่งวิ่งถอยหลัง แล้วค่อยต่อยครั้งต่อไป
<laughs>
คือถ้าใครได้เคยดูอะไรที่มันดูจังหวะประหลาดประเหลืองก็ต้องบอกว่า
ก็คือเหตุผล
พวกเราลำบากกันมากจริงๆ งานมันไม่ทัน
<laughs> มันได้เท่านี้จริง ๆณโมเมนต์นั้น
ใช่ แต่ว่าเออแต่มันก็เต็มที่ในสิ่งที่พวกเราทุกคนจะช่วยและทำกันได้ แต่มันก็ทำให้เราได้ได้เรียนรู้มากกว่าปกตินะ
อ๋อ อืม <chuckles>